โอเคกลับมาอัดเกมได้แล้ว ทำไมผมไม่ได้มาอัดเกมวะคือผมไปเที่ยวนะครับ เลยไม่ได้อัดเกมมาหนึ่งอาทิตย์อะ ซึ่งตอนนี้เล่นแล้ววันนี้ใน map ชื่อว่า BunnyTale เออ มันเกมก็น่ารักนะเออเกมน่ารักเข้าธีมฮาโลวีน เดือนฮาโลวีนใช่ไหมเดือนแห่งผีแต่ผมมาเล่นเกมน่ารักมันเข้าธีม <laughs> นี่เหมือนเกมผู้หญิงเลยซ้ำ อ่ากระต่ายสวัสดี คิงวันนี่ เออต้องกดเหรอ เรากำลังรอให้นายมาที่นี่อยู่นะ นายเห็นไหมเมืองเราดีมวิว เออกำลังตกอยู่ในอันตราย ใช่ไหม เฮ้ย อะไร ตอนนี้เออประธานของเราตอนนี้กำลังเศร้ามาก Making the call ทำไมเมฆ คือ ทำไมเมฆอย่างเดียวไปจากที่นี่เมฆอะไรอะ What ผมก็น่าจะสามารถทำให้มันแบบสงบได้เออจอยนี่สนุก ใช่ไหม เราบอกว่าเราจะช่วยเมืองเราได้นะ แล้วก็ไม่ยืนลงข้างนอกด้วย เพราะมีหลายคนในปราสาทฉันตกลงมาจากเมฆ อ๋อเราอยู่บนเมฆเหรอ ตอนนี้ก็ไปได้แล้วนี่นึกว่าเมืองนี่แหละที่แท้ก็บนเมฆ โอ้สวยงามมากก็ พี่ครับพี่เห็นในเรื่องนั้นหรือเปล่า มีการเช็ดเลือดด้วย ใช่นาย นายเอาศพไว้ที่ไหน จะไปเชื่อคุบอันนี้มันเกมน่ารักจะไปเชื่อมันแค่ภาพลวงตาทุกคนจะไปเชื่อมันก็แค่ภาพลวงตา ก็บอกช่วยกระต่ายใช่ไหมตัวไหนอะ อ๋อนี่เหรอทักบอร์ด เบนนี่แฮร์รี่อาเล็กจอแม็กบ๊อบ แมล็กเกต แจ็คไอเอ๊ะอายา เออหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าคนเหรอโอ้ยเยอะ ประเด นี่ แฮร์รี่ ช่วยฉันด้วยบ้านของฉันน่ะมันมีควัน ควันมันเข้ามาจากปล่องควันเลยฉันเข้าไปไม่ได้ ช่วยหาทางหน่อยดิมัน ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็หยุดมัน ปล่องฟันเหรอปล่องควันอยู่ไหนเออ <laughs> ผมรู้แล้วครับทำไม มาเพราะคนนี้เขาเปิดพัดลมอยู่ไงมันเลยเข้าแล้วเนี่ย แครอทแชทมันหายไป มันอยู่บนบอร์ดเมื่อวานเนี่ยแต่ตอนนี้มันหายไปแล้วช่วยหามันหน่อย ไอ้บอร์ดเดียว เออ โอเคเออมีโบรน้ำด้วยเก็บไม่ได้ ประเด็นอันนี้เด็กใช่ไหม คุยดิ ถ้านางของเล่นกระต่ายฉันหายแน่ ตอนนั้นฉันเล่นกับพ่อแม่อยู่ในป่าตอนเช้าและตอนนี้ฉันก็ ทำมันหล่นเอาไว้ ช่วยเออพามันให้หน่อยฉันไม่อยากให้เข้าไปในป่าด้วยตัวเอง ได้เลย นี่มี quest ใช่ไหม อืม นี่มีสองคนรับ quest ตอนนี้ที่บ้านฉันน่ะมีคนป่วยอยู่ ฉันไม่มีเงินพอที่ไปซื้อเค้กแครอท ที่ทำให้เขาพวกเขาดีขึ้น ช่วยเออไปหาเงินแล้วก็ซื้อเค้กแครอทหน่อยโอเคครับ นี่ครับ ช่วยด้วยฉันหาแว่นตาฉันไม่เจอ ฉันกำลังเออทำงานที่สวนน่ะ ตอนเช้า แต่นะฉันต้องทำมันหล่นตรงนั้นแน่เลย ฉันน่าจะทำเองได้แหละแต่ว่าฉันมองไม่เห็นถ้ามีแว่นไปหามันหน่อยนะ ได้เลย อืมแล้วมัน อืมเหมือนเดินเข้าไปได้เลย เฮ้ยได้ได้ เฮล เออ มันเป็นภาพลวงตาทุกคนอย่าไปเชื่อ ก็นี่อะไรกระต่ายถูกคอตายไม่ใช่เหรอ ช่วยด้วย ฉันกำลังปีนขึ้นมาน่ะซึ่งมันสนุกมากตอนนี้ฉันติดแล้วช่วยไปเอาบันไดมาช่วยฉันลงมาหน่อย เออปีนเสานี้ลงมามันเนี่ยเดี๋ยวช่วยลงมาใช่ไหม โดดได้ได้ก็ตาย อืม อ่านี่บันไดเจอแล้ว เออ คือมันต้องชนหรือมันต้องหยิบผมมันต้องกดหรือต้องชนไม่รู้เหมือนกันเออเอาไป ขอบคุณมากเลยฉันปีนลงมาได้แล้ว โอเค นี่นี่มีคนหน้าเบื้อง quest อู้ ผมอย่างที่บอกมันเป็นแค่ภาพลวงตาอย่าไปเชื่อ เกมผีที่ไหนแล้วนี่มันเกมกระต่ายน่ารักน่ารัก นี่เขากดอะไร เออ เออไอ้นี่แว่นตา มีดมาจากไหน เป็นแค่ภาพลวงตาได้อย่าไปคิดมากทางไหนทางกลับลืมเลย นี่ใช่ไหม เอาไปครับผมเจอไว้แล้วครับเอาไป ขอบคุณมากเลยนะช่วยฉันได้มากเลยตอนนี้ฉันมองเห็นแล้ว อะไร เมืองนี้เริ่มแปลกๆแล้ว หืมซาแดนคาว มอแครอทฟรีแครอทซุปฟรีแครอทมัฟฟินฟรีแครอท candy ฟรี แครอทพายฟรีแครอทเค้กหนึ่งโซล่า special แล้วแครอท หนึ่งสองสามสี่ ทำไมแครอทแพงจริงเลยพี่ หึ ฮะมูนแอนตา ไม่มีใครมาร้านฉันเลยอ้อหวัดดีนายช่วยฉันหน่อยได้ไหม ช่วยเอาเออไอ้ป้ายโปสเตอร์นี้ไปติดให้ทั่วมือเลยนะเผื่อคนจะได้เห็น โอเค นี่อะไร นี่อะไร A C นี่คืออะไรมีแครอทเก็บไม่ได้ เฮ้ย เนี่ยอ๋อนี่ของเล่นเปล่า มาจากไหนอะ ตอนแรกเห็นเงาปุ๊บแล้วก็มีกระต่ายตกลงมาแล้วก็หายไป อย่าคิดมากนะเป็นแค่ภาพลวงตาอย่าคิดมากเออ มีปัญหาอะไรเปล่า ฮัลโหล สวัสดี ท่านเนอจะทำ สติอันนี้แปลว่าอะไรเออสตู แล้วฉันต้องการห้าแครอทแต่มันแพงมากที่ร้านเออแพงจริง <laughs> น่าจะหลักหมื่นนะ ช่วยไปหาแครอทห้าชิ้นให้ฉันไหมแล้วผมจะไปหาเงินจากที่ไหนเนี่ย เออเอาแถวนี้ก็ได้พี่แถวนี้ก็มีแครอทเนี่ย เนี่ย แล้วเนี่ยแครอทใหญ่ปะตั้งใหญ่ โอ้ย หาย ออกมาสิออกมาสิมามีอะไรมาดิออกมาดิ แล้วบอกเนี่ยอะไร เออเกียร์แล้วอันใหญ่นี่มันนับไหม อ๋อหรือว่าอันใหญ่ตรงนู้นเปล่าเออไม่แน่ มา เออหมดแล้ว หึ ดูไม่น่าครบห้าด้วยซ้ำ ในเมลมาแค่สี่ดูอันนี้มันนับว่าห้า ขอบคุณมากเลยทำแล้วทำศัตรูได้แล้ว อ๋อมันอะไรนะก็รู้ดีนี่ไม่มีอะไรพิเศษหรอกปกติดี แครอทใช่ไหมล่ะ เออ ชามใหญ่มากเลยนะ กินได้ไหม กินไม่ได้เหรอ เอ๊ะ นี่ครับผมเจอป้ายแครอทแล้ว แครอทเนี่ยใช่ไหม ขอบคุณมากเลยนี่คือตัง หนามจริงนี่มันป้ายใช่ไหม คืออันใหญ่นี่มันเป็นแครอทแต่ติดมาเป็นป้าย นี่อะไรกดได้ด้วย Moon and Star open now อ๋อ ติดโปสเตอร์สามจุดตรงไหนบ้างเนี่ย นี่โบรดน้ำเก็บไม่ได้อีกเลย อ่ะ เต็ดสนใจเข้าสนใจเข้าร้านนี้ของเพื่อน มีคนไหนนะอันนี้อ๋ออันนี้ซื้อเค้กแครอทให้ มาฉันขอซื้อเค้กแครอท ใช่เดี๋ยวว่านายมีตังค์อยู่หนึ่งบาทเออไม่รู้ว่าเกมนี้นะเป็นบาทดอลเออดอลลาร์ใช่ <laughs> น่าจะดอลลาร์เลย นายจะซื้อแครอทไหมเอ้ยเค้กแครอท นี่เลย N P O I โพซอน ที่แปลว่ายาพิษ เออ ไม่หรอกมั้งคิดไปเองไม่มีอะไรเกมกระต่ายนี่น่ารักน่ารักไม่มีอะไร เอาไป ขอบคุณมากเลยทีนี้ก็ให้ครอบครัวฉันกินได้แล้ว ขอบคุณมากป้าฉันรู้สึกดีขึ้นเลยแล้วตอนนี้ เห็นไหมคิดไปเองผู้ชายไม่ใช่ยาพิษไม่มีอะไร ไม่มีอะไรคิดไปเอง มันติดป้ายตรงไหนอีกไหมเนี่ย เออ แล้วไอ้บล็อกนี่มันคืออะไรอ่ะ อ๋อนี่ไงมี quest อยู่ตรงนี้ไม่เห็นเลย ต้นไม้ฉันไม่โตเลยอ่ะ ฉันไม่รู้ทำไมฉันไม่รดน้ำมันด้วยซ้ำ แต่ฉันคิดว่าไม่ไม่น่าเป็นอย่างนั้น คือ คือรดน้ำมันโตต้นไม้ก็ต้องรดน้ำไป ไม่รดก็ตายสิ รดมากก็ไม่ดีเหมือนกันใช่ไหม เออเมื่อกี้อ่านไม่ทันนะไม่ <laughs> นั่นแหละ เหมือนบอกหา watering หาบัวรดน้ำอ่านี่จำได้อยู่ แล้วเหลือใครเหลือนี่ใช่ไหม อ่าเนี่ยติดครบแล้วโปสเตอร์ เอาไปครับบัวรดน้ำ ไปเจอมันทีนี้ก็รดน้ำได้แล้ว พี่ปลูกต้นไม้เหรอไหนต้นไม้ผมไม่เห็นเลย ว้าวมันได้ผลด้วยขอบคุณมาก อ๋อนี่เหรอต้นแครอท ขอได้ไหม ผมติดครบแล้วครับสามที่ ขอบคุณมากเลย ดูเอ้ยดูที่มีลูกค้ามาไหม ดูสิมันได้หัวลูกค้ามาแล้วคนแรกไหนอะว้าย อะไรครับพี่ เอาเลย หืมอ๋อ ถ้ามันเสร็จแล้วมันจะขึ้นตกใช่ไหม อ๋อ อ๋อยังไม่เอาของเล่นไปให้เขา ยังไม่ให้น้อง เอาไปครับน้อง คุณเจอมาแล้วขอบคุณมากเลยครับพี่ เหลือเนี่ยใช่ไหมแก้เรื่องบ้าน เออ ต้องกดปุ่มขึ้นตรงไหนอะ เนี่ยโดดได้ เออ เกมนี้โดดได้เด้อ ครับ อืม ไอ้จริงอยากดูแบบ เออ อยากดูรอบรอบนะ อ๋อมันกันด้วยไม่ให้ไป เป็ด เรียบร้อย เอ้ยล่วง จะไปคิดแค่ภาพลวงตาไม่มีอะไรหรอก ขอบคุณมากเลยที่ช่วยนะ ว้าวนะทำได้ ตอนนี้ มาที่ปราสาทนะ มีรางวัลด้วย โอเค อืมไอ้ตรงนั้นก็มีป้ายแครอทเหมือนกันนะเนี่ย ครบแล้วใช่ไหม ครบจริงนะ อืม ตกลงป้ายหลัง ป้ายหลังนี่หายยัง <laughs> เฮ้ย เฮ้ยใครอ่ะ จุดตอนไหน ไม่หายด้วย อ้าวนี่ก็เศร้ามี quest เหมือนกันเหรอ เจอสิ เมืองนี้ที่อย่างที่น่าเห็นนะ แต่ต้องเรียกว่าจากที่นี่ แต่ไม่มีเวลามากที่จะคุย ในใจเลยพวกเขาลงฉันดู มันมีกล้องอยู่ที่ เหม็นมีกล้องเลย ไปที่เรื่อง เอ่อ นายทำในที่หลังป้ายนี้เนี่ย ฉันอยู่ที่ปราสาทนะไปได้แล้ว เมื่อกี้บอกให้ไปที่เรือหอ เรือหออยู่ไหนอะ เออ <laughs> บอกแล้วเป็นแค่ภาพลวงตา เออ ไหนอะเรือเหาะ ข้างนอกอะ อืมก็ไม่มีนะ กินเองไม่มีอะไรหรอกปราสาทนี้ <laughs> ไม่มีอะไรเอ้ยแค่กระต่าย เมื่อกี้แค่ภาพลวงตา เออฮะ รางวัลคืออะไรครับ ยินดีด้วยนะ นายได้ช่วยเมืองนี้ไว้แล้ว แก้หน่อยนะ นายไม่สามารถออกไปได้ น่าเศร้าจริงเลย พวกเรารู้ นายก็รู้ ความจริง ภายใต้หลังของเมืองนี้ เออ ยกกันเส้น กูดไน ฝันดี มีเอออะไรหกสิบวินักวิไฟอะไรเอ้ยนั่นอะไรอ่ะ เออเออหรือว่านั่นเรือหอเปล่า เรือโอ้โหไปแล้วไปแล้วโอ้โหก็ตายตายนี่ โอ้โหตายทั้งเมืองเลยเหรอ โอ้โห เผาหมดเลยเออเอ้ยไอ้นี่อะไร ตอนนี้เรือเหาะใช่ไหม ขึ้นไปแล้วไม่อยู่เออ ไปแล้ว ไม่อยู่แล้วเมืองนี้ ไปไปไป ทำไมโมเดลมันเป็นอย่างนั้น คือผมใส่เป็นตัวโมเดล ที่ฟรีอยู่นะโอ้ยข้างหลัง หืม มันจบแล้วใช่ไหม นี่ฉันหนีออกมาจากฝันร้ายนั่นแล้วใช่ไหม เออไม่รู้บลอนบรองเยก คืออะไร นี่จบแล้วใช่ไหม โอเค เจอใหม่คลิปหน้า